คำเตือนห้ามเล่นเซตทีมแบบนี้ เพราะอาจทำให้ท่านแพ้และเสียเวลา แต่ถ้าต้องการก็สามารถเล่นตามได้เลยครับ
씨발 개새끼야!
ก็ต้องขอกราบสวัสดีนะครับ และผมจะมาสอนผ่าน Event Halloween ใน Toilet Tower Defense โดยใช้แค่หนึ่งตัวละครนะครับ ซึ่งตัวที่ผมจะใช้คือตัวนี้นะครับ เพราะผมดูคลิปคนต่างชาติมานะครับ แล้วนำมาดัดแปลง ถ้างั้นก็ไปเลยนะครับ wave ที่ หนึ่งถึงสี่ ผมก็จะเปิด Auto Skip ค้างไว้นะครับ แล้วก็วางตัวละครตรงนี้นะครับ และปิด Auto Skip ส่วนที่มีตัวหลุดไปไม่ต้องเป็นห่วง เพราะบ้านเราจะไม่แตกแน่นอนครับ แล้วก็เปิด Auto Skip ไปได้เลยนะครับ แล้วก็วางตัวไว้ตรงนี้นะครับ แต่อย่าเพิ่งขายตัวด้านหลังเด็ดขาด เราจะอัปเกรดตัวด้านหน้าให้ถึงขั้นที่มีเลเซอร์ยิงออกมานะครับ ไม่ต้องวางตัวเพิ่มจนกว่าจะอัปเกรดถึงขั้นเลเวลที่สี่ และสามารถวางตัวอีกตัวได้เลย และอัปเกรดเป็นเลเวลที่สี่พอครบสามตัวก็อัปเกรดขั้นสุดท้ายได้เลยนะครับ ปิด Auto Skip เพื่อตีบอทนะครับ ก็ทำแบบนี้วนไปนะครับ วางตัวอัปเกรดให้ตันวางตัวให้ตันไปเรื่อยๆนะครับ คิดว่าสู้บอสไม่ไหวก็ปิด Auto เก็บ
A few moments later.
ตอนนี้ผมก็มาถึง wave สี่สิบห้า แล้ว
Wow!
Okay.
Wow!
ใครที่ชอบคลิปของผมสามารถรับชมคลิปอื่นๆได้ทางด้านขวานะครับ แล้วก็ขอขอบคุณทุกคนที่ดูจนมาถึงตรงนี้ปิดคลิปได้ในอีกไม่กี่วินาทีนะครับ